สวัสดีครับผมก๊อดบ้านสวนนะครับ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการตั้งค่าการลงคอร์ทที่นาฬิกา Suunto นะครับ วิธีการนะครับ เริ่มต้นให้กดที่ปุ่ม Start ปุ่ม เริ่มที่จะวิ่งนะฮะ เข้าไปสู่เมนูการออกกำลังกาย จากนั้นให้เลือกการวิ่งพื้นฐานนะครับ กดเข้าไปฮะ ตรงนี้เนี่ย ให้มากดที่ตัวเลือก นะครับ ตัวปุ่มล่างนะครับ แล้วก็กดเลื่อนลงมา จนเจอคำว่า ช่วงเวลาเนี่ยนะครับ เราเข้าไป กดเปิดช่วงเวลาครับ เสร็จแล้วก็เลื่อนมาที่ ข้างล่างนะครับ จะเขียนว่าการเกิดซ้ำ การเกิดซ้ำเนี่ยจะเป็นการจำนวนรอบที่เราจะลงคอร์ทสมมติเราจะลงคอร์ท810 เที่ยวนะครับ เอาเราก็เข้าไปการทำซ้ำเนี่ยเลือกให้เป็น10 เที่ยว นะครับ มันมีปุ่มเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะฮะ เลือก10แล้วก็เลื่อนกดลงมาเลื่อนที่ช่วงเวลา ช่วงเวลาตรงนี้จะเป็นการบอกคอร์ทที่เราต้องการจะวิ่งนะครับ เช่นเราจะลงคอร์ท800เราก็กดเข้าไป นะครับในคอร์ทนี้จะมีบอกว่าเราจะลงคอร์ทเป็นระยะเวลาหรือระยะทาง ตรงนี้เราจะลงคอร์ท800เราก็เลือกที่เป็นระยะทางนะครับกดเข้าไป เลือกระยะทางที่เราต้องการ โดยปุ่มเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะฮะ กดเข้าไปอีก เรียบร้อยแล้วเราจะได้คอร์ท800แล้วครับทำซ้ำ10 เที่ยวทีนี้การฟื้นสภาพการพักฟื้นเนี่ยเราจะพักฟื้นกี่นาทีนะฮะเราก็เลื่อนมากดข้างล่าง พักฟื้นเราจะพักฟื้นเป็นเวลานะครับกดเข้าไป ตรงนี้เราสมมติเราจะพักฟื้นสัก2 นาทีแล้วก็กดเลื่อน ให้เจอ2 นาทีนะฮะ โอเคกดเข้าไปอีก นี่เมื่อได้ครบแล้วเราก็กดออกครับ กดออกไปอีกจนถึงหน้าแรก ตรงนี้ฮะมาถึงหน้านี้เราก็รอให้ GPS กับหัวใจทำงาน เสร็จแล้วเนี่ยในการที่เราจะเริ่มต้นการวิ่งคอร์ทเนี่ยให้เรากดปุ่มเริ่มตรงนี้นะฮะ แต่การกดปุ่มเริ่มตรงนี้มันยังไม่ได้เริ่มในการลงคอร์ท มันจะเป็นการเริ่มบันทึกเวลากับระยะทาง เรากดปุ่มเริ่มแล้ว เราต้องกดปุ่มล่างซ้ายนี่อีกครั้งหนึ่ง ให้มันขึ้นให้เห็นว่า10คูณ800เนี่ยตรงนี้จะเป็นการลงคอร์ทแล้วครับ พอเรากดลงคอร์ท เราจะเริ่มลงคอร์ทเราก็กดปุ่มนี้ กด เนี่ยตรงนี้จะนับจำนวนรอบที่1แล้วก็วิ่งไปครับเดี๋ยวพอครบระยะ มันก็จะตัดให้เรา jog 2 นาทีหรือเราจะเดินหรือจะอะไรก็ว่ากันไปนะครับในการลงคอร์ทต้องทำซ้ำอย่างนี้ทุกครั้งนะครับ โอเคครับจบครับ